เข้ามาใกล้ๆสิครับ วันนี้เนี่ยผมมีข่าวดีมาบอกครับ dtac callMe VDO เขามีฟีเจอร์ใหม่ครับ สามารถเห็นวิดีโอรอสายได้ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายคนโทรมาก็เซอร์ไพรส์ฝ่ายคนสมัครโทรหาใครก็ได้ฟินนะครับ เพียงแค่ผู้สมัครเนี่ยใช้มือถือที่รองรับกับระบบ ถึงแม้จะโทรหาคนที่ไม่ได้สมัครบริการก็ตามเนี่ย จะเห็นวิดีโอที่ตัวเองตั้งค่าไว้ที่หน้าจอมือถือตัวเองนะครับ
จริงปะ
จริง โอ้ยเชิญไปรอด้านนู้นก่อนครับ ครับ กลับมาอีกรอบนะครับ วันนี้เนี่ยวิดีโอของผมดาวน์โหลดได้ <laughs> เย้าครับวิดีโอของผมเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยผมมาในลุคแฟนหนุ่มสุดเท่นะครับ
โอ้โหอย่างเท่เลยครับ สุดยอด
เท่มากครับ
เท่มากเท่มากจริงครับ
ถ้าอยากรู้ว่าเท่ขนาดไหนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดวิดีโอของผมได้นะครับ เพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้น
แต่ของผมก็มีนะครับ น่ารักกว่าเยอะเลย
จ้า น่ารักมากๆจ้า สามารถดูรายละเอียดวิดีโอในการดาวน์โหลดได้ที่แคปชั่นนะครับ
ครับ ไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับ